ลูกสาวมา ปานขวัญจะกินอะไรลูกกินเลย เครดิตคุณพ่อโอนแล้ว 500 ขอบพระคุณค่ะ อุ๊ย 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 อย่าเพิ่งใจเย็นๆลูก เอากล้วยสุกเนี่ย เอากล้วยสุกเนี่ย เอากล้วยสุกเทให้เขา เอากล้วยสุกเทให้เขา เด็กน้อย <laughs> คุณแม่ลากไปเลย หนูเอากินกล้วยสุกลูกในถุงนะ ในถุง เครดิตคุณพ่อไปแล้วนะคะ คุณพ่อเบิกล่วงหน้าแล้วนะพ่อ เอากล้วยน้องมาใหม่หนึ่งถุง โอเค ปานขวัญจะได้อะไรลูก 300 คุณแม่ปาริตา ทั้งหมดสี่ถุง สี่ถุงน่ะ <laughs> ของปานขวัญสี่ถุง อยากได้อะไรลูก เด็กน้อยปานขวัญค่ะ คุณแม่ โอ้ หกถุงแล้วนะคะ หกถุง ปานขวัญได้หกถุงแล้วนะคะ คุณแม่บี คุณแม่พีท โอเคนะคะ คุณแม่พีท แล้วก็นะคะ คุณแม่พนมพร มาถึงรีบคว้าอย่างเร็วเลย หิว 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 นี่นะคะ กล้วยสวยๆอยู่หลังร้าน น้องคงหิวมากใช่แล้วค่ะ คุณแม่มาถึงคว้าอย่างเร็ว ปานขวัญอยากกินชมพู่ไหมลูก
มา มา
ปานขวัญ
ไม่นะ
น้องอยากกินข้าวโพด แม่ไม่เห็นอยู่ใกล้ๆก็เลยคว้าไง เดี๋ยวนะคะ มีคุณแม่ท่านไหนเป็นหกถุงนะเมื่อกี้ เดี๋ยวจดก่อนนะคะ แม่ค้าทันไหม เมื่อกี้มีให้กันเกลาสองถุงอะไร คุณแม่พนมพรสองถุง ให้กันเกลาอีก เดี๋ยวนะคะ แม่ค้าจดแป๊บ คุณแม่พีท 300 เนาะ แม่พีท คุณแม่พีท แล้วก็นะคะ คุณแม่พนมพร แล้วก็มีคุณแม่บีหนึ่งนะคะ ถูกไหม น้องปานขวัญ อ่ะ กล้วยให้น้องมาใหม่ ของกันเกลานะคะ จ้าคุณแม่หนุนนะ เอาของคุณแม่พนมพรให้กันเกลาสองถุงนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ ดีแล้วลูก แม่ลินลิน น้องตัวเล็กชื่อปานขวัญค่ะ แม่ลินนะคะ แม่ลินนะคะ ชื่อปานขวัญ อันนี้ชื่อกันเกลาค่ะ คุณแม่ลิน อันนี้น้องปานขวัญนะคะ เดินมาไกลนะคะ คุณแม่มาจากบ้านศาลาเลยนะ สาวน้อยเก่งจังเลย วันนี้ไปไหนลูก มาเที่ยวนี่เหรอ อ๋อ เดินออกกำลังกายนะคะ น้องลินนะคะ โอ้ คุณแม่ขอโทษ <laughs> น้องลิน น้องปานขวัญ จะเรียกน้องลินเฉยเลย น้องปานขวัญคุณแม่ <laughs> ตายแล้วคุณแม่ เป็นคุณแม่น้องลินเฉยเลย ตายแล้วแม่ค้าสับสนนะคะ เด็กน้อยชื่อปานขวัญนะคะ น้องมาจากบ้านศาลาเลย ทางบ้านน้องแสงจันทร์นู่นนะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่พีทนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่พนมพร คุณแม่บีหนึ่ง คุณแม่พีทนะคะ เมตตาปานขวัญแล้วก็นะคะ น้องกันเกลาของเรานะคะ สาวกันเกลา คุณแม่สภากาแฟให้กล้วยอีกหนึ่งถุงนะคะ น้องปานขวัญนะคะ โอเคให้น้องปานขวัญอีกถุงหนึ่งเป็น7ถุงแล้วด้วยน้องปานขวัญจำช่วยจำหน่อยนะ คุณแม่สภากาแฟด้วยหนึ่งนะคะ ผลไม้กันเกลา300พ่อควาน100เย้พ่อควานมาแล้ว กันเกลาผลไม้3ถุง แล้วก็คะแนน100จ้า เอาแยกไว้ก่อนกันเกลา เอ๊ะแกะโป้งเนี่ย3ถุง3ถุงแล้วก็ตัง100แล้วก็นะคะปานขวัญก็3ถุงคะแนน100ของคุณแม่ลินนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เอาไปแยกไว้ก่อนพ่อควานแยกผลไม้ออกไว้ก่อนให้ครบก่อน3ถุง โอเค แล้วก็ได้คะแนน100โอเค ได้เอากล้วยกับ นี่นะคะขอบพระคุณค่ะ คุณแม่ลินนะคะ เมื่อกี้คุณแม่สภากาแฟ แล้วก็คุณแม่ลินเนาะ เดี๋ยวมอบคะแนนเลยนะคะ เดี๋ยวจะหลง คุณแม่สภากาแฟ คุณแม่ลินนะคะ วายุก็มานะคะ วายุจำปานะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ลินนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ปานขวัญได้แตงด้วย1ถุงด้วยคุณแม่กสภากาแฟเอาออกไปก่อนลูกป้ายกแตงโมให้ปานขวัญในถุงหนึ่ง เอายกผลไม้ออกไปก่อน มองบนที่ถุงละดินาฮันเต7ใช่ไหมก็8อีกอันนี้ไม่ให้แตงอีกถุงหนึ่งแยกไปก่อน แยกไปก่อน เดี๋ยวแม่ค้าจะงง คุยกับแฟนว่าที่ร้านพี่ส่งให้ค่ะขายยังไงคุณแม่จ๋าค่ะทักมาแอปเขียวด้านบนได้เลยนะคะ คุณแม่ใช่ใช่จ้ะใช่ค่ะคุณแม่จ๋านะคะ นี่นะคะกล้วยหวีละ20นะคะถุงละ100นะคะ แล้วก็จะมีฟักทอง150ข้าวโพดก็150แคนตาลูปถุงเล็กนะคะ แล้วก็ลูกสับปะรดก็ถุงละ100นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้แบ่งนี่นะคะข้าวโพดเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ชมพู่ก็มีนะคะ ชมพู่แอปเปิลนะคะทำเป็นถุงละ100หมดเลยนะคะมะม่วงก็100นะคะ หนูแยกเอาไว้ก่อนลูกเอาแยกไว้ก่อน แยกเอาไว้ก่อนนะ นี่นะ เมื่อกี้ผลไม้แยกออกก่อนเลยนะคะปานขวัญ จะละเปลี่ยนเนื้อไว้ทางตัว ไปตัดกล้วยให้หน่อย เดี๋ยวนะคะมอบคะแนนก่อนเอ้มุนเอาอะไรบอกตัวพอ เดี๋ยวนะปานขวัญอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวมอบคะแนนแป๊บนึงลูก ของคุณแม่ลินนะคะ คุณแม่ลินให้ปานขวัญ100ให้กันเกลาก็100นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ ปานขวัญมาตรงนี้รับรองว่าอิ่มจุกๆกลับบ้านเลยนะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ลิน ขอบพระคุณคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะ ปานขวัญมาเอาคะแนนก่อนลูก100นะคะเดี๋ยว ฝากวายุกับจำปาด้วยนะคะนันเพื่อควานมาช้างไม่ได้มา ให้น้องปานขวัญลูก100คุณแม่ลินแล้วก็ให้กันกราวฝากให้กันกราวด้วยนะ100เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บนึง ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ โอนแล้วจ้าอ่ะกันกราวรับตังค์ เมื่อกี้คะแนนนะคะ เดี๋ยว กราบขอบพระคุณคุณแม่ลินนะคะเมตตาคะแนนให้ควานนะคะ ให้น้องกันเกลาแล้วก็นะคะ น้องปานขวัญสวัสดีค่ะในลูกเร็วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ แล้วก็มีนะคะ ผลไม้นะคะ คุณแม่จ๋าจากคุณแม่ลิน คุณแม่บีหนึ่งคุณแม่สุกัญญา คุณแม่พีทคุณแม่พนมพร คุณแม่สภากาแฟนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ ทั้งช้างทั้งควานกราบขอบพระคุณค่ะ ปานขวัญโชว์หน่อยสิลูกแล้วโชว์หน่อยแล้วคนเก่งสาวน้อยแล้วแล้วโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต้นทางนี้ลูกแม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้เต้นก่อนโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยขอบพระคุณคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะอายกยกอายกยกยก <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ ฮัลโหลฮัลโหลนะคะเมยักโจ้ลำไยลำไย น่ารักใช่ค่ะคุณแม่ เมตตาน้องน้ำหวานด้วยนะคะ แม่ปูเป้มายังน้องเมื่อวานถามหาน้องปานขวัญ สวัสดีนะคะ น้องปานขวัญเดินมาไกลเลยนะคะวันนี้มาอยู่บ้านสารา ท่านไหนจะเอ็นดูเพิ่มเติมได้นะคะ เช็คช้าลำไยไปแล้วใช่ไหม Yes sir ลำไยไปแล้ว ลำไย go home แล้วลำไย คุณพ่อไพรัตน์อยู่ไหนพ่อนะคะ ลูกสาวมาแล้วอีกหนึ่งเชือกนะคะ คุณพ่ออยู่ไหน เดี๋ยวพ่อบอกว่าเอากลับเลยขนไปเลย กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ตาใหญ่เราหายตาใหญ่ ตาใหญ่หายตั้งแต่เมื่อวาน แม่ก็ตามตัวหาตาใหญ่อยู่ นี่นะคะน้องปานขวัญนะคะ ขอบคุณค่ะหนูลูกเร็วนะคะ ได้ผลไม้ไปเยอะเลย
อุบัติไว้ที่ตังมีใส่
เพิ่มเติมได้นะคะ
ก็ที่คุยได้ว่า
สวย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 นะคะน้องปานอยู่นะได้ทีละลูก บอกให้หนูกินเยอะๆหน่อยนะคะหนูไม่อิ่ม
เออเขาบอกกันแล้ว
สมนึกมาแล้วหนู ต้องร้องเพลงเธอมาช้าไปให้คนเหลือฟังแล้ว
ต้องเรา
เสียงรถนี้คุณมากเลยเห็นเบิ้ลๆตั้งแต่เช้าเลยเสียงรถนี้นะคะ เธอมาช้าไป
วันแจกคนเดิม
ต้องร้องเพลงนี้ให้สมนึกนะคะคุณแม่
เขาบอก
รู้หรือเปล่าน้องปานเหรอคะใช่แล้วคุณแม่จ๋า
ไปช้างไว้ไปเอาช้าง
ที่นั่นแหละ บุญเหลือได้มาหรือเปล่าวันนี้
เอ๋คุณชู
เธอมาช้าไปสมนึก
ขนาด
เธอมาช้าไปแล้วนะคะสมเอาบุญเหลือร้องเพลงเร็วๆวันนี้มีลำโพงมาด้วยนะวันนี้ เร็วๆเธอมาช้าไป
ตัดกล้วยก่อนตัดกล้วย
แม่นกสวัสดีค่ะ
เออเจ๊ แม่ยายเลี้ยวก็ยายานะคนเนี้ยเย้
อันใหญ่ตะกุ้ยใหญ่นี่แต่
ข้าวกล่องมันไม่มีข้าว30กล่องนะคะข้าวมันไก่นะคะ แต่ว่าข้าวยังไม่เสร็จนะ
ออกทมออกทม
แม่จ๋าข้าวยังไม่เสร็จ
โอ้เร็วๆตัดเร็ว
ออกทม
สั่งยังไงคุณแม่จ๋าทักมาด้านบนนะคะ เราจะแจ้งรายละเอียดนะคะ ข้าวยังไม่เสร็จเลยนะคะ มีข้าวมันไก่นะคะ
ๆช่วยข้างดีกว่า
ทักมาด้านบนนะคะ คุณแม่เห็นน้องๆนะคะ แล้วมีความสุขใช่ค่ะคุณแม่น้องเขาได้กินเนาะคนให้ก็แบบว่ามีความสุขนะคะ อิ่มบุญ เห็นน้องช้างได้กินนะคะคุณแม่
เดี๋ยวน้ำจักก็ เพื่อนอันนี้มาใกล้ๆกัน
สวัสดีทุกท่านนะคะ ผลไม้เรามีมากมายนะคะคุณแม่ เพิ่มเติมได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ระวังเด็กเอาหน้ากล้องให้เจ้าหนูไปนั่งรถข้างๆเนาะไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้สิ ฮะ
อะไรสาว ชมพู่ก็มีนะคะ คุณแม่ทำถุงละ100นะคะ ชมพู่เดี๋ยวชั่งชมพู่ไว้ก่อน วันนี้ชมพู่ขึ้นราคาเลยเด้อเป็น2 กิโล 100ยิ้มตามเลยค่ะ ใช่เลยค่ะคุณแม่น้องปานขวัญวันนี้น้องปานไปหาแม่ด้วยนะคะ น้องปานได้มาหรือเปล่าวันนี้น้ำหวาน สวัสดีทุกท่านนะคะ เพิ่มเติมได้นะแม่จ๋าเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้นะคะ หน้าร้านมีอยู่สองเชือกไม่ได้มาสามนะคะ มีนะคะบุญเหลือที่ช้างไม่ได้มามีจำปาแล้วก็วายุ ท่านไหนจะเอ็นดูเมตตาฝากผลไม้ไปให้น้องได้นะคะที่บ้าน
ไปเลยอยู่ตรงนั้นไปเลยบัวดูนะไปเลย
เราก็พร้อมส่งนะคะ
เอาไปเลย
เท่าไหร่
เออเรามีไงเจ๊งดิสิพระ
นั่น
ว่าเจ๊งไอ้ ต้องพระไปเด้อแล้วก็จัดหมอจ้าละ ไอ้มันยังไงพระเจ๊งหมอไปเลย เดี๋ยวคนข้าวว่าร่างโว้
ผูกทำไมเราคุณ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ จ้า
ชื่อนี้คุณมั่นใจ
ผูกเป็นยางมันมัดยาก
ผูกเวลานั้นเราขึ้นรถแล้วมัน
ตอนขึ้นรถค่อยผูก
ผูกไว้เลยเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่แล้ว
จัดเลยทำไม
นะ
ผูกไว้เลย เวลานั้นมันไม่มีคนทำ
เขาจับตรงนี้ไม่ใช่จะหมดวะ
ไม่เป็นไร แล้วก็ฉีกเอาแป๊บเดียว
นี่ทำไมอย่าเลี้ยวอย่ายานะเนี่ย
เดี๋ยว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 
ไอ้ผมแกตลกแกตลกเร็วจ้า ไอ้
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เพิ่มเติมได้นะคะ
ไม่ใช่เมื่อวานทำไมไม่มาตรงนั้น
ใช่ค่ะคุณแม่ใหม่ใช่แล้วนะคะ น้องปันขวัญจ้าคุณแม่
เมื่อวาน
ไม่ได้เข้าไปไอ้ ลูกไอ้โชคมันไม่สบายด้วย ช้างไม่ได้ด้วย มันจะกลับบ้านด้วย
น้ำหวานได้ ป้าเนี่ยมองซ่าเนี่ยให้หน่อยไว้ใส่แคนตาลูปให้หน่อย
เอาไปไหน
วันนี้มี
ทำไม
อ๋อแบ่งไงเป็นสาม
ทำไม ทำไม จำผมได้
หนึ่งเป็นสาม
ไอ้ดูทุกวันวัน เดี๋ยวถ้าให้ตะโกปุ๊บนะไป จะเก็บถือไว้ใช้ตลอดการหลบเลยนะโดนรบเลย
ก็โจเข้าไปทางไหนไปทาง
ดีโบจ้าดิก่อน
ปันขวัญมาเร็วไปเร็ว
บ้านเขาอยู่ไหน
ศาลา อ่ะเดี๋ยว